ผมเป็นภูมิแพ้ที่ทรมานมากครับ คัดจมูก หายใจไม่ออก หายใจก็ไม่เต็มปอด น้ำตาก็ไหล ตาบวม จามบ่อย พูดก็ลำบาก ทานยาแก้แพ้ทุกวัน ส่งผลต่อชีวิตประจำวันมากๆ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ กันต์ ภักดีวิจิตรนะครับ พูดตรงๆนะ ผมเป็นภูมิแพ้มานานมาก คัดจมูก หายใจก็ไม่เต็มปอด บางวันน้ำมูกไหลทั้งวัน ตาก็บวม น้ำตาก็ไหลเนี่ย เสมหะก็เยอะ จะพูดก็พูดลำบาก ต้องสั่งน้ำมูกตลอดเวลา ที่ลำบากสุดก็คือเวลาต้องไลฟ์ขายของเนี่ยทุกคน หรือออกไปทำงานนะ เจอลม เจอฝุ่นนิดๆหน่อยๆ คือจามไม่หยุด แล้วคนก็เข้าใจว่าเราไม่สบาย ทั้งๆที่เราก็เป็นภูมิแพ้เนี่ย ผมดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย พักผ่อนให้พอ แต่เอาจริงๆนะ มันก็ไม่ได้หายขาดอะ จนผมได้รู้จักกับ เบต้าเอ็กซ์พลัส ตัวนี้เลยครับ เป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องภูมิแพ้ และบำรุงปอดโดยเฉพาะ ผมลองทานไป สามสี่ วันแรกนะ ก็รู้สึกว่ามันหายใจโล่งขึ้น ไม่ต้องหายใจติดๆขัดๆ เหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ผมทานครบเดือนแล้วนะครับ อาการคัดจมูก น้ำมูก เสมหะเนี่ยหายไปหมดเลย ผมกล้าพูดเพราะผมกินจริง แล้วก็ดีขึ้นจริงๆ ผมกอล์ฟ กันต์ เลือก เบต้าเอ็กซ์พลัส ครับ